ใบไผ่ร่วงเยอะจัง จะเอาไปทิ้งที่ไหนดีเดี๋ยวเนี่ย
กวาดไปบ่นไปเป็นอะไรครับน้องทราย
โอ้ก็ใบไผ่นี่สิคะพี่ก้าร่วงเต็มพื้นทุกวันต้องกวาดทิ้งทุกวันเลยค่ะ
อืม อย่าเพิ่งกวาดทิ้งนะครับรู้หรือเปล่าว่าใบไผ่เนี่ยมีประโยชน์นะ
จริงเหรอคะพี่ก้า
ครับ
แล้วจะเอาไปทำอะไรได้บ้างคะเนี่ย
เดี๋ยวมีคำแนะนำดีๆมาบอกครับ สวัสดีครับตามไทยเกษตรวันนี้นะครับจะพาไปดูเทคนิคในการเลี้ยงไก่ไข่ในสวนไผ่ของเกษตรกรที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนอกจากจะลดต้นทุนค่าอาหารเลี้ยงไก่ลงได้แล้วยังได้ไข่ที่มีคุณภาพดีอีกด้วยครับ คุณพี่ราเชนมุสิกรังสีเกษตรกรที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและทดลองนำไก่ไข่มาเลี้ยงในสวนไผ่นะครับโดยสร้างโรงเลี้ยงแยกจากสัตว์ชนิดอื่นๆและปลูกต้นไผ่เลี้ยงไว้ใกล้ๆคอกนอกจากจะเก็บหน่อไม้ไปทานได้แล้วเกษตรกรสังเกตว่าใบไผ่ที่ร่วงหล่นทับถมอยู่บนพื้นดินจะเป็นที่อยู่อาศัยของแมลงปลวกและไส้เดือนนะครับเป็นอาหารให้ไก่ได้คุ้ยเขี่ยจิกกินได้ตลอดทั้งวัน และหากตัดแต่งกิ่งไผ่ก็จะนำไปให้ไก่ได้จิกกินใบไผ่อีกด้วยนะครับซึ่งวิธีนี้เกษตรกรบอกว่าทำให้แม่ไก่ให้ไข่ได้นานขึ้นและเปลือกไข่ค่อนข้างแข็งครับ
ในใบไผ่ก็ทราบมาว่ามีพวกโปรตีน สูงอยู่ด้วยพวกโปรตีนพวกแคลเซียม แต่ที่กินใบไผ่เรากินใบไผ่ประจำเราจะเห็นว่าผิวของไข่ เออจะสวยกว่าที่ที่ไม่กินใบไผ่อย่างเงี้ยไก่ไข่ อายุการให้ไข่ยาว ให้ถึงหลายปี ตอนนี้ที่ที่ความ อายุอายุห้าปียังมีอยู่อีกห้าตัว แล้วก็ยังไข่ อ่ายังไข่แต่อาจจะไข่น้อย หรืออ่าตรงนั้นก็ถือว่าให้เขาเป็นไปตามธรรมชาติไอ้นี้
การเลี้ยงไก่ไข่แบบนี้แนะนำให้เน้นใช้อาหารจากธรรมชาติเช่นการใช้ต้นกล้วยหมักกับรำละเอียดข้าวโพดบดปลาป่นและกากน้ำตาลให้เป็นอาหารวันละสองครั้งรวมทั้งให้วัคซีนตามโปรแกรมของกรมปศุสัตว์เพื่อควบคุมโรคระบาดนะครับนอกจากจะลดต้นทุนค่าอาหารลงได้และแม่ไก่ยังมีสุขภาพแข็งแรงเกษตรกรเก็บไข่ไปทานและขายได้ทุกวันด้วยครับ เกษตรกรที่มีสวนไผ่อยู่แล้วก็ปรับมาเลี้ยงไก่ไข่ควบคู่กันได้นะครับช่วยลดต้นทุนค่าอาหารไก่ลงได้เยอะเลยครับเห็นแบบนี้แล้วอย่าเพิ่งกวาดใบไผ่ทิ้งนะครับน้องทราย
ค่ะพี่ก้าเดี๋ยวหนูจะไปซื้อพันธุ์ไก่ไข่มาเลี้ยงเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ